Stekeplate เตาทำกับข้าว Komfyr เตาอบ Kjøleskap ตู้เย็น Fryseboks ตู้แช่แข็ง Oppvaskmaskin เครื่องล้างจาน Oppvaskbenk ที่ล้างจาน Vannkoker กาต้มน้ำ Mikser เครื่องปั่นอาหาร Gryte หม้อ Riskoker หม้อหุงข้าว Stekepanne กระทะ Stekespade ตะหลิว Øse ทัพพี Ostehøvel ที่ตัดชีส Visp ไม้ตีไข่ Kniv มีด Skjærebrett เขียง Gaffel ส้อม Skje ช้อน Glass แก้ว Vinglass แก้วไวน์ Kopp kaffe ถ้วยกาแฟ Tallerken จาน Bolle ถ้วย Mugge เหยือกน้ำ Flaske ขวดน้ำ Søppelbøtte ถังขยะ Kost ไม้กวาด Feiebrett ที่ตักขยะ Forkle ผ้ากันเปื้อน Spisebord โต๊ะกินข้าว Stol เก้าอี้ Støvsuger เครื่องดูดฝุ่น Strykebrett ที่รองรีดผ้า Strykejern เตารีดผ้า Strømbryter สวิตช์ไฟ Stikkontakt ปลั๊กไฟ Hva gjør du på kjøkkenet? คุณทำอะไรในห้องครัวคะ Jeg lager mat. ฉันทำอาหารค่ะ Jeg koker vann. ฉันต้มน้ำค่ะ Jeg leter etter kniv. ฉันมองหามีดค่ะ จบไปแล้วหนึ่งคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ Vi ses neste video. Ha det!